สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่วงเกษตรทำกินนะคะ น้องแป้งก็อยู่กับอาจารย์ณปภัสและก็อาจารย์เอื้องพรนะคะ ที่จะมาให้ความรู้ในการเลี้ยงไก่ขาวดอกแคค่ะ
ดิฉันเนี่ยจบจากเกษตรสายใหญ่เลยนะคะเป็นศิษย์เก่าที่นี่ได้มีโอกาส เรียนต่อนะคะแล้วก็มาเป็นอาจารย์ที่นี่นะคะเพราะแล้วก็ทำงานด้านสัตว์ปีกมานานนะคะทีนี้อยากจะมีการพัฒนาสายพันธุ์ไก่พื้นเมืองเป็นของ ของพื้นที่นครศรีธรรมราชแล้วก็เป็น สายพันธุ์ของมหาวิทยาลัยนะคะโดยเราเนี่ยยึดถือไก่พันธุ์พื้นเมืองของเราที่เป็นอัตลักษณ์ก็คือไก่ศรีวิชัยซึ่งเราได้มาจากศูนย์บำรุงพันธุ์นครศรีนะคะแล้วก็มาทำงานวิจัยค่ะแล้วก็ปรับปรุงสายพันธุ์นะคะเพื่อให้มันเหมาะสมกับเกษตรกรนะคะทีนี้เนี่ยที่มาของชื่อสายพันธุ์เนี่ยนะคะก็เนื่องจากว่าดิฉันเนี่ยเป็นศิษย์เก่านะคะเกษตรสายใหญ่นะคะแล้วก็แต่เดิมเนี่ยค่ะก่อนที่จะเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยเรามีดอกแคฝรั่งนะคะซึ่งเป็นดอกไม้ประจำนะคะของของที่นี่ประกอบกับไก่ของเราในตัวสีขาวดอกแคก็สีขาวพัฒนาที่พื้นที่เกษตรสายใหญ่ก็เลยตั้งชื่อว่าไก่ขาวดอกแคค่ะแล้วก็เพื่อที่จะได้เป็นที่รู้จักในในศิษย์เก่าในลูกศิษย์ใหม่ให้เขารู้สึกภาคภูมิใจว่าสายพันธุ์นี้เกิดที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไก่ขาวดอกแค ไก่ขาวดอกแคเนี่ยเขามีวิธีการเลี้ยงหรือว่ามีจุดเด่นอย่างไรที่อาจารย์เนี่ยมีแรงจูงใจในการ
ค่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยทำงานวิจัยเชิงพื้นที่มาสักพักในเรื่องของไก่พื้นเมืองนะคะเราก็จะพบว่าข้อดีของไก่พื้นเมืองคือเป็นที่ต้องการของตลาดรสชาติดีอร่อย
ค่ะ ค่ะ
ดีนะคะแต่
เนื้อแน่น
เนื้อแน่นแล้วก็เหมาะสำหรับการทำอาหารไทยนะคะแต่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในด้านของฝั่งผลิตเนี่ยเราพบว่าไก่พื้นเมืองเราแท้ๆเนี่ยเลี้ยงนาน
ค่ะ อืม
ช้าเนื้อน้อยนะคะเนื้อน้อยเกษตรกรเลี้ยงก็ไม่ค่อยได้กำไรนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือสายพันธุ์ที่จะออกเป็นชุดเป็นล็อตที่จะเลี้ยงเนี่ยมันหายากนะคะทีนี้เนี่ยมันก็เป็นเขาเรียกเป็น
เนื้อ ค่ะ
pain point นะเป็น ในเรื่องของนักวิจัยที่จะมาทำยังไงก็ได้ให้มันโตเร็วอีกหน่อยให้เนื้อเพิ่มอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ระยะเวลาเลี้ยงให้สั้นลงฝั่งของผู้ผลิตก็จะได้กำไรหน่อยเพิ่มขึ้นฝั่งของผู้บริโภคก็จะมีทางเลือกเพิ่มขึ้นซึ่งอันนี้เดี๋ยวให้อาจารย์แตงกวาช่วยอธิบายให้ค่ะ
ค่ะ
ก็ในส่วนของการขยายพันธุ์หรือว่าส่งเสริมเกษตรกรค่ะ ตอนนี้เราส่งเสริมในรูปแบบของให้เป็นลูกพันธุ์ในไก่อายุ สอง สัปดาห์ค่ะสำหรับเกษตรกรที่สนใจค่ะ ในช่วงของปีนี้ แล้วก็แนวทางการพัฒนาพันธุ์ต่อไปของของของทางศูนย์เองค่ะ ก็คือจะผลิตเป็นพ่อแม่พันธุ์ทดแทนค่ะ ที่จะ ส่งเสริมให้เกษตรกรน่ะเอาตัวพ่อแม่พันธุ์ไปเลี้ยง แล้วก็ผลิตเป็นลูกเองได้ค่ะ แต่ตอนนี้จะเป็นในส่วนของส่งเสริมของลูกพันธุ์ให้กับเกษตรกรก่อน คือที่เนี่ยค่ะจะเป็นตัวตั้งต้นที่จะส่งเสริมแล้วก็ผลิตตัวทั้งไก่พันธุ์แล้วก็ไก่พ่อแม่พันธุ์ทดแทนค่ะให้เกษตรกร ก็จะมีที่นี่ที่เดียวค่ะที่จะสามารถติดต่อได้คือถ้ามีใครหรือว่าท่านใดสนใจอะค่ะก็สามารถติดต่อมาได้ทางเพจไก่ไก่พื้นเมืองแดนใต้ได้เลยค่ะ
อืม ค่ะและในส่วนของการตลาดนะคะ ก็จะมีอาจารย์จริวรรณนะคะ แนะนำเกษตรกรในเรื่องของการคำนวณนะคะ ต้นทุนการผลิตการจัดจำหน่ายค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับในส่วนของไก่ขาวดอกแคนะคะ ที่เราไปส่งเสริมนะคะ ให้กับทางกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดตรัง หรือจังหวัดพัทลุงนะคะ ซึ่งเราได้ศึกษาเนี่ยทั้งเรื่องของกระบวนการผลิตค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันก็คือเรื่องของการตลาดแล้วก็การจัดจำหน่ายนะคะ โดยเฉพาะไก่ขาวดอกแคเนี่ยค่ะ เป็นไก่พื้นเมืองลูกผสมนะคะ ที่แน่นอนที่ทางทราบจากทางคณาจารย์ทั้งสองท่านแล้วว่ามีระยะเวลาการเลี้ยงที่สั้นกว่าไก่พื้นเมืองนะคะทำให้เกษตรกรเนี่ยประหยัดในส่วนของต้นทุนค่าอาหาร แล้วก็จะได้ในส่วนของสัดส่วนกำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นค่ะ แต่จากการที่เราศึกษาการตลาดไก่พื้นเมืองภาคใต้มาเป็นระยะเวลา สองถึงสาม ปีอะค่ะทำให้พบว่าสัดส่วนกำไรที่เกษตรกรส่วนใหญ่ได้รับเนี่ยเกษตรกรผู้เลี้ยงเนี่ยมักจะนิยมจำหน่ายให้กับพ่อค้าจัดจำหน่ายหรือพ่อค้าที่รับซื้อในชุมชน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะซื้อในรูปแบบของไก่มีชีวิต ซึ่งให้ในระดับราคาที่ประมาณตั้งแต่
อืม
เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ บาท มากสุดก็คือ เก้าสิบ บาทในส่วนของช่วงเทศกาลเช่นตรุษจีน หรือปีใหม่หรือเป็นเทศกาลช่วงไหว้เจ้าแบบนี้ค่ะ ซึ่งพอเรามาคำนวณแล้วถ้าเกษตรกรขายในรูปแบบของไก่ไก่มีชีวิตนะเขาเรียกเหมือนไก่เป็นนะคะทั่วไปเนี่ยก็จะได้กำไรที่น้อยมากค่ะ
ค่ะ
แต่หากทางด้านเกษตรกรเนี่ยสามารถจัดจำหน่ายในรูปแบบของไก่ชำแหละนะคะทำเป็นไก่ไก่กลมหรือไก่ล้วงเนี่ยค่ะจะทำให้สามารถได้รับสัดส่วนกำไรที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
อืม
โดยในปัจจุบันเนี่ยค่ะกลุ่มที่นำไปเลี้ยงในส่วนของไก่ขาวดอกแคเนี่ยมีเกษตรกรบางกลุ่มนะคะ โดยเฉพาะมาในพื้นที่จังหวัดตรัง นครศรีธรรมราชและพัทลุงเนี่ยสามารถตั้งแต่เลี้ยงนะคะจนชำแหละแล้วก็สามารถขายได้ ซึ่งได้รับระดับราคาที่สูงมากนะคะ ตามแต่ละแต่ละพื้นที่นะคะ ตอนนี้
ค่ะ
ไก่ที่เป็นไก่ชำแหละแล้วเนี่ยราคาสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ซึ่งทำให้สัดส่วนกำไรเนี่ยสูงขึ้นค่ะ แล้วก็หากตอนนี้ค่ะมีมีในส่วนของผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะในในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สุราษฎร์ธานี แล้วก็จังหวัดอื่นๆใกล้เคียงเนี่ยค่ะ ตอนนี้ที่กำลังสนใจในเรื่องของการนำเอาเอาตัวของไก่ขาวดอกแคนะคะไปปรุงเมนูอาหารใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะร้านอาหารตอนนี้ที่นำไปใช้แล้วเมนูอาหารได้รับการชื่นชมจากผู้บริโภคนะคะอย่างเช่นในส่วนของร้านมาเจอนี่ที่จังหวัดตรังนะคะอันนี้เขาจะมีเมนูเป็นเมนูขึ้นชื่อเลยก็คือเมนูไก่ขาวดอกแคซอสมาเจอนี่นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ในส่วนของโรงแรมมาดีสปาแอนด์รีสอร์ทนะคะ ก็จะมีการทำในส่วนของไก่ขาวดอกแคต้มใบมะขามนะคะ แล้วก็ตอนนี้ใน กลุ่มของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะตอนนี้ก็มีทางกลุ่มเนี่ยค่ะต้องการที่จะพัฒนาให้เป็นเมนูของข้าวมันไก่ขาวดอกแคนะคะ
ค่ะ
แกงเขียวหวานไก่ขาวดอกแคค่ะที่ว่าน่าจะเป็นเมนูที่โดยเฉพาะขึ้นชื่อเนื่องจากเนื้อของไก่ขาวดอกแคเนี่ยค่ะเป็นเนื้อที่นุ่มแน่นและที่สำคัญคือมันไม่เหนียวจนเกินไปนะคะแล้วก็เหมาะกับผู้บริโภคในยุคปัจจุบันด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เป็นที่ถูกใจของผู้บริโภคนะคะ
ค่ะ
สำหรับเกษตรกรที่สนใจจะเลี้ยงไก่ขาวดอกแคนะคะ ต้องติดต่อยังไงคะ ถ้าอยากจะเรียนรู้กับอาจารย์
อืมค่ะสำหรับของเรานะคะติดต่อผ่านอ่าเพจไก่พื้นเมืองแดนใต้ได้เลยค่ะสามารถติดต่อเข้ามานะเนื่องจากของเราเป็นสถานีเรียนรู้ด้วยนะคะสามารถเข้ามาดูขั้นตอนการเลี้ยงวิธีการเลี้ยงนะคะการจัดจำหน่ายการชำแหละติดต่อเข้ามาเป็นกลุ่มได้เลยนะคะผ่านเพจเราได้เลยเรายินดีที่จะให้บริการให้ความรู้กับเกษตรกรด้วยในส่วนของลูกไก่พื้นเมืองก็ inbox เข้ามาถามได้เลยค่ะว่าตอนนี้ศูนย์มีจองไหมมีคิวถึงไหนยังไงแล้วค่ะ
ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์นะคะของอาทางอาจารย์ณปภัสนะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะและในส่วนของอาจารย์จ๋านะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สอง เก้า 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 ห้า ค่ะและสามารถนะคะเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะในอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะสามารถเข้ามาเรียนรู้ศึกษาดูงานได้นะคะที่สถานีเรียนรู้ด้านการเกษตรการการผลิตไก่พื้นเมืองนะคะคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยของเรานะคะหรือว่าติดต่อ
ค่ะ
inbox เข้ามาในเพจไก่พื้นเมืองแดนใต้ได้นะคะจะมีแอดมินคอยรับข้อความแล้วก็ตอบข้อความอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสามท่านนะคะ ที่มาให้คำแนะนำในเรื่องของการเลี้ยงไข่ขาวดอกแคในวันนี้ค่ะ